สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องนะครับปองปายสุขูสุคนนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามานะครับ กดติดตามและรับชมนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับมื้อนี้กติพานะครับ เอฟ ซี นะครับมาเบิ่งนะครับ คือเก่าครับหนึ่งข้าวเหนียวนะครับหนึ่งข้าวเหนียวนะครับฮ้อนๆนะครับ เหนียวฮ้อนๆนะครับ มื้อนี้นะครับก็ได้เป็ดนะครับ เป็ดนะครับ ได้เป็ดนะครับได้ นะครับใบมะขามอ่อนมะฮุ่งนะครับ เอาไปนะครับ บ้านนะครับ พ่อค้าสิบบาทนะครับเอาไปเฮ็ดกับข้าวกินน้ำกันนะครับ นี่ก็เป็ดนะครับ เป็ดน้อยนะครับ เป็ดน้อยนะครับ ตัวหนึ่งประมาณโลกว่านี่แหละพี่น้องนะครับ ว่าจะไปเฮ็ดกับข้าวสู้กันกินนะครับมื้อนี้มัน บ่ได้ไปขายของนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นวันพักผ่อนนะครับ เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดก็บ่มีรายได้นะครับอันใดประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ เบิ่งไปนำกันนะครับ ได้ใบมะขามนะครับมะขามนะครับ ฝนตกนะครับมะขาม นะครับ ยอดมะขามนะครับ เห็นอยู่บ่ล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับขออนุญาตเซ็ตกล้องเด้อนะครับ ยอดมะขามอ่อนนะครับ แล้วก็ต้นมะฮุ่งนะครับ ฮุ่งนะครับ ไปสู่หมู่ต่ำนะครับ อันนี้นนท์นะครับก็ทำความสะอาดรถนะครับ เก็บกวาดรถนะครับเคลียร์นะครับ พวกขยะพวกหยังออกมานะครับ เอาพวกของพวกหยังมานะครับ ตากแดดนะครับ ที่มันเปียกมันหยังนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อหยุดพักผ่อนแหละนะครับ บ่มีรายได้นะครับพ่อค้านะครับบ่คือหนุ่มสาวโรงงานนะครับ มีรายได้เข้ามาตลอดนะครับ นนมาขายของนะครับ มื้อใดบ่ได้ไปขายนะครับ ก็บ่ได้เงินนะครับ พี่น้อง นึ่งข้าวฮ้อนๆนะครับ ไปกิน นะครับ บ้านพ่อค้าสิบบาทครับ นะครับหนึ่ง ฟืนกับฟืนเปียกนะครับ ฟืนกับฟืนเปียกนะครับ ได้เป็ดนะครับ เป็ดน้อยนะครับ วัตถุดิบมื้อนี้นะครับ มีเป็ดน้อยนะครับ ก็จะให้ เอฟ ซี นะครับ ติดตามเบิ่งเด้อนะครับสิพากันไปเฮ็ดหยังกินนะครับ นี่ก็ใบมะขามนะครับ เบิ่งนะครับ พี่น้องนะครับ เบิ่งไปนำกันนะครับ ว่าทีมงานนะครับสิพากันเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้นะครับ